สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่ ระยอง กำลังจะข้ามไปเกาะเสม็ดอีก สิบกว่านาทีนะครับ
นี่ นู่นค่ะทุกคนนี่มองตรงไปนั่นคือเกาะเสม็ดนะคะที่เรากำลังจะเดินทางไปโดยที่นี่นะคะที่เราอยู่ก็คือจุดขึ้นเรือนะคะเรากำลังเอาขึ้นเรือก็คือตอนนี้กำลังซื้อตั๋วมาแล้วเออเอาตั๋วมาโชว์ซื้อตั๋วมาเท่าไหร่คะเมื่อกี้
ไปกลับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
เออไปเกาหลีก็ตกตกรอบละหกสิบบาทต่อคนนะคะทุกคนเราก็จะรออยู่ตรงนี้แหละเขาบอกว่าถึงรอบเขาจะมีรอบเวลาอยู่จะขึ้นรอบเวลาไว้ให้ พอมีรอบเวลาปุ๊บเราก็ไปตามรอบเวลาเออนั่นแหละเรารอบเวลาเราก็จะไปขึ้นเรือตรงนู้นนะคะทุกคนเราก็ข้ามไปเกาะเสม็ดกัน
ครับผม วันนี้ก็มากันสี่คนนะครับ มีน้องไมค์กับไอเทียเฟิร์สนะครับ แล้วก็จอดรถไว้อยู่ตรงนี้นะครับก็ คืนละร้อยไอเทียเฟิร์สนะครับเป็นเจ้าของรถนะครับ อันนี้น้องไมค์ เอาตั๋วปะ เปิดกระเป๋า
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
เออหยิบเอา
ครับ นั่งไหนอ่ะนั่งนี่ปะ ข้ามเรือแล้ว
Kiss me.
ล้าง
Yo estoy puesta pa' ti, tú te me quitas.
ไหนป้าตีนเธอ ไม่ใช่ ปลาน้องไม้ ปลาน้องตีน
A little fish
เราก็มาถึงแล้วนะครับเรา ข้ามฝั่งมาเรียบร้อย
A little fish and a little shell
แล้ว ใช่มี A Little Fish กับ A Little Shell นะครับผม
and a big
And a Big Boop
woman
Giant Woman นะครับ
ไม่ใช่อันนู้น
เนาะ ตรงวันนู้นนะครับ ผมเราก็ต้องรับบัตรมาก่อนนะครับ รับบัตรเออผู้ใหญ่ สี่สิบบาท ใช่ปะ ผู้ใหญ่สี่สิบบาท เด็กยี่สิบนะครับ เห็นปะวะ ผู้ใหญ่สี่สิบบาทเด็กยี่สิบบาทนะครับสำหรับคน นักท่องเที่ยวก็สองผู้ใหญ่สองร้อยเด็กร้อยหนึ่ง
ที่นู่นเลยนะจ๊ะ
บายนะน้องไม้
เงินอยู่ที่เราไม่เป็นไร
มากเลยครับ ใช่อย่างหนาวอ่ะน่าจะใช่ละ ชอบมากเลยตัวมันใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็เดินหา ที่พัก กันอยู่
เอาเลยห้องพัก นี่ไง
ตรงนี้มีนางเงือกด้วย น้ำทะเลสวยมาก
ต้องจอดตรงนี้หรือจอดตรงไหน
จอดคืออะไร
จอดดูอะ จะรู้ปะล่ะ
จอดดูนะ หักเข้า ข้างหน้าเนี่ย นี่มีหมูกระทะด้วยนะ ห้าร้อย อร่อยตุ้ยปะวะ นะครับแสงเทียนนะจ๊ะ อันนี้จะเหมือนจะเป็นหาดส่วนตัว มีจอด
สถานการณ์นี้มาเดินบาปแหละ งงมากมาเลยเลย ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายรูปคู่ให้
น้
นี่นะครับ GoPro เก้า
ำ ดี ไอ สามครับได้สี่แล้ว
สามสามโอเคสามครับ
เข้าสาม ฟอกเก็ตสามนะครับ
อ๋อไม่
ปูม้า หลังจากที่ถ่ายรูปเล่น เสร็จแล้วนะครับ ก็
ก็ไปต่อ
ก็ไปต่อ
มีอะไรนะ
ไปหาด มีอีกหลายหาดเลย อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ สุด
อุทยานแห่งชาติปะการัง
สุดเขต
สักมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์นกพระอาทิตย์ตกในที่เดียวกันนะครับสงสัยหันซ้ายหันขวาเอาเฉยเนาะ มันก็เป็นแหลมสุดแล้ว อุ่น <laughs> อ๋อนี่ไง
แสบหน้า
ตกข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่ง ถ้าไม่อยากไปร้อนเนาะต้องไปขึ้น
ไปดูก่อน Sunset วิววิววิวให้ดูวิวสิ
นี่คือวิวของเรา
นี่คือวิวของเรา
君の虜になってしまえばきっと。
ค่อนข้างที่จะ เงียบสงบ
ก็ดีแล้ว คนไม่เยอะดี
อยู่ดีไม่พลุกพล่าน
อันนี้เป็นปลาย ปลายสุดเกาะ
อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้มีสกายวอล์ก
อ๋อ นี่ครับสามอย่างที่ไม่ควรทำ เฮ้ย สามอย่างทำไม่ยากช่วยคนจมน้ำได้ ตะโกน โยน ยืนนะครับ ยื่นดิ ยืนอะไรล่ะ มันย้อนแสงเลย แดด มีหินตั้งกันเต็มเลยไหม มันตั้งหินไว้เต็มเลย ไม่ตรงข้างหน้าก็มีเนี่ยไม่ไม่เห็นเหรอ
ไม่ทำกันไหมล่ะ
เต็มไปหมดเลย
ดินแดนตั้งหิน
เออดินแดนตั้งหินอุ้ยไม่
อุ้ยเหี้ย
<laughs> คากิ
เขาแหลมยากแล้วก็มีเกิดยาก
อ๋อ ตั้งซี่นี่เอง ตั้งหินกันเต็มเลยครับไม่รู้ว่าตั้งทำไม ดูดิ อันนี้ตั้งหิน ตั้งหิน อันนี้ ตั้งหิน
อันนั้น
ตั้งหิน
<laughs> ต้นอย่าทำล้ม
ลองคนเร็ว
<laughs> อันนู้นดีกว่า
เนี่ยเขาตั้งเล่นกันซะ
เราลองไหมล่ะ เขาตั้งกันเราลองทำลายไหมล่ะ
<laughs> อยากมีประเด็นนะ <laughs> อุ้ยตรงนี้สวยมากดู
ว่าไม่ร้อนเว้ยเราต้องอยู่ตรงนี้
มาพระพระอาทิตย์กับพระจันทร์มันเจอกันอยู่ตรงนี้ เดียว
ผมจะดู
ดูดแบบเข้ามาตรงนี้ ตกหนักมาก